ซื่อเด้อ คนนี้ เอ้า เอ้า คักอยู่ดอก เออ <laughs> เออ เอาดิเจ้า เอ้ย มันออกคลองไปแล้ว มันออกคลองไปแล้ว มันออกคลอง เออ ถอยก่อนติ เอาขึ้นมาอีก เอาขึ้นมาเถอะล่ะ ขึ้นมา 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 ผมว่าต้องมองเนี่ย โอ้ เสียงดังปานฮอเฮลิคอปเตอร์ว่ะ คอเพิ่นน่ะ คักๆๆ อยู่ดอกเด้อ สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีเด้อ อู้ มาเบิ่งรถไถนาเดินตามแล้ว <laughs> เอ้ย ของบ่าวจงเด้อ บ่าวจงเด้อ บ่าวจงบ่าวเด้อ โอ้ โอ้เด้อ โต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  ไปที่รถ โอ้ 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 เออ เอ้ย กูเหรอ เอา พอแล้วมันดังดีเด้อ ไว้เด้อเนาะ กูเหรอ น้ำมาก่อนมันแห้งแล้วล่ะพี่น้อง นาไฮ่นี่เพิ่นเกตหนังหนาออกเด้อ เพิ่นเอาแมคโครมาจกหนังหนาออก เอาไปถมบ้าน ถมที่บ้าน อันนี้เวลาฝนตกมาบ่มีรถไถใหญ่กล้าลงวะ ก็ต้องจำเป็นได้เอารถไถนาน้อยเจ้าของไถเอาละบาดนี้ เอา โอ้ย คอยเสียอยู่บนไหนวะ <coughs> เอา พี่ก็เป็น เฮ้ย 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 เป็นไง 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 เฮ้ย <laughs> โอ้ย เก่งแต่เจ้า โอ้ย คักๆ นี่หรอก ก้อนขี้ไถก็ลมดีเด้อ ก้อนขี้ไถก็ลมดีเด้อเนี่ย ปานรถไถใหญ่หมดเด้อเนี่ย พุ้นน่ะ ขนาดต้มๆ อะ คันมันรถไถใหญ่เขาเลี้ยงผ่านไปซื่อเด้อ ก้อนนี่ เอ้า เอ้า คักอยู่ดอก เออ เออ เอาดิเจ้า เอ้ย มันออกคลองไปแล้ว มันออกคลองไปแล้ว มันออกคลอง เออ ถอยก่อนติ เอาขึ้นมาอีก เอาขึ้นมาเถอะล่ะ ขึ้นมา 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 ผมว่าต้องมองเนี่ย เอา กำ <laughs> บ่ได้บอกลอกหนังหนาดินออก บัดเห็นไหม ลำบากว่าเจ้าของอะ เอ้า จะบอกจากลอกหนังหนาให้นี่ออก น้ำมามันก็มีรถกล้าลงไถเจ้าตัวรถไงอะ นะ หมุนนี้มันยังไหลก็หมุนเวียนเอาเวียนเอา ป้อเป่าอยู่นี่ละ ถอยมาเลยถอยเอา เฮ้ยไปละทางนั้นเฮ้ยเตี้ยนเตี้ยนเตี้ยน โอ้ยถอยเสียงก็ดังดีดูวะ เอ้าอ้อไม่เกี่ยวเอ้า โอ้น้ำบักหลายไปแล้ว โอ้ยฟรีแล้วฟรีแล้วเว้ย ติดตีนนุ่มๆเลยพุ่นอ่ะ นี่มันฐานวะ เอ้า บ้าจงเด้อพี่น้องบ้าจงเรียนบ้าเด้อ เอ้ย มามามาเอา ตัวเอา เนี่ยปรับพัน บอกแล้วบอกว่าบ่อย เอาดินหนังหนาออกเห็นบ่ บ่อยเอาดินหนังหนาออกเป็นได้บัดเนี่ย <laughs> ได้ไถเอาละเจ้า <laughs> บอกรถไถบ่ได้เขาก็ไม่ตะกี้แลนไกลแต่แล้ว <laughs> ไม่ต้องไปเอาหนังหนาดินออกอ่ะ นั่นมันล้มอ่ะ รถจมไปแล้ว เออ ลมดีอยู่เนี่ยล่ะ ลมดี เออ ลมดีลมดี เออ ตัวน่ะ สมัยเก่ากันรถแม่หมายเนี่ย ย่ำกำเดียวคือว่าหันมันตีดูกสวงมันต่อคนขับบ่เป็นตีดูกสวงตึ๊บ ไปหาหมอหมอว่าลูกตับตายเสร็จสมัยเก่าโบราณ เอ้าปรับผ่านอีกแล้ว มองน้ำก็ปรับขึ้น มองแกนก็ปรับลงแล้ววะ ไปลุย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  ลุยน้ำกันบ่ลงแล้วเนี่ย เออนั่นแหละ โอ้ย น้ำเป็นดอกเป็นดาวเลยบัดเนี่ย โอ้ มันลงเหล็กมันไถมอนแต่แล้วมันบ่เสียนลงน้ำก็ได้ ดังกึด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 เลย เดี๋ยวรัดอยู่นี่แล้ว เด้อสมัยจักปีแล้ววะ สมัยตะบัทัดมีรถคู่บตารถใหญ่พุ่นเด้ มีเหยียบทุกหลังคาเรือนเลยอยู่บ้าน บ่แม่นว่าแค่ทุกหลังคาดอกทุกหลังคา เอาเลิกเลิกเลิก ไปท่า มันไปสิลงให้ไปไว้มันคมบ่ลงแล้ว
นะเป็นเอา
มีน้ำก็มาเอา มันบ่คมบ่ลงมันทางนี้มันขึ้นกระแทกนะคันหน้าน้ำตีน พออยู่เฉย
ใช้ถุงน้ำ
นี่รอบสุดท้ายแล้ว มันไม่มีน้ำกับมอนดีอยู่ ไปงานมึงไปงานผุดไปงานผุดต่อ <laughs> โอ้ทอคือดังดีเดี๋ยววะ
พอเท่ๆที่ไหน
ทอคือดังดีแท้ โธ่บึบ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 เลยวะ
พ่อไทเท่
<laughs> ฮะ มึงเห็นงานไหมล่ะบัด โอ้น้ำไหลน้ำไหล คักคักคัก เอา ฮะ มาบัดนี้ ค่อยมาเศร้าห่ม ไปจะไปซื้อน้ำปั้นมา ไปจะไปซื้อน้ำหวานมา กินกันแซ่บๆเพราะบ่ไหวหรอกฮ้อนหลายเมียหลาย เออก็ไถซ้ำนี่ล่ะก็ไถซ้ำนี่ไปได้หมดมื้อละคันเจ้าเร่งแฮงเจ้าก็สิเมียเนาะมีทั้งน้ำทั้งตมเนาะ <laughs> อู้ยต่างกันหลาย มาเขาจะไปซื้อดับปั้นอยู่ เจ้าน้ำสีหยัง มาเจ้า เจ้าเอาน้ำสีหยังข่อยจะไปซื้อ เจ้าเอาน้ำสีหยังข่อยจะไปซื้อ บ่เจ้าเอาสีหยัง น้ำแดงโซดา เออเดี๋ยวข่อยไปซื้อพักก่อนเด้อพักก่อน พักก่อน โอ้ โซดาพะนะสิตีน้ำ กินน้ำแดงโซดา เฮ็ดจังซี่ตัวว่าได้น้ำแดงโซดา
นั่นละ ก็มันเดี๋ยวเราก็เก็บมาถึงขึ้นมา
โอ้แต่เย็นชุ่มคอซะบัด โอ้หลายอย่างหลายชนิดเด้อมาได้เด้ออุดหนุนเด้อผู้ใด เด้อ ที่มันที่ตั้งอีโน่นที่บ้านเด้อ กลางบ้าน สั่งได้ ตามสั่ง ส่งฮอดที่เลย น้ำผลไม้ก็มีน้ำมะเขือเทศก็มีแต่เบเกอรี่
ใช่จ้า
จ้า
40 บาทจ้า
จ้าครับผมโอ้จะเสียบไปเด้อบ่
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม ไป หาบ้าจุงไถนาอยู่หน้าเลยบัด โอ้เศร้าพอดีติ ซื้อน้ำมาเลยนี่ซื้อน้ำมา ซื้อน้ำมาผู้หลานเฮา กินนอนฮ้อน เอ้า <laughs> บ่าวจงนะวันนี้นะบ่าวจงบ่าวจงไถนา
คนที่ตายก็รถไว้
คนที่ตายก็รถธรรมดาเลยนะ
รถแห้งกว่าคนไหมเนาะ
<laughs> รถแห้งก็คน เอาไปสมัยนางกลับแล้วเนาะซุมื้อเนาะเจ้าของไปเอาหนังหนาดินออกจังซั่นแล้วเนาะ
จำเป็นจำเป็น
จำเป็น
ย้อนยุคย้อนยุค
<laughs> ย้อนยุคอะ เป็นไงมีแห้งปะ
มีแห้ง
<laughs>
แรงไปสู่ต่อ
เออแรงสู่ต่อ
4 โมงแลงหมดละ
กินเบิดนี่ก็กินน้ำจอเลยกินเบิดนี่ก็พักเนาะเนาะ
แลง 4 โมงกันพรมาอีก
จ้าโอ้มันหันจอดเติมน้ำได้พี่น้อง <laughs> รถแรงเนาะเออบัดนี้สตาร์ทต่อว่ะล่ะพูดอ่ะ ตึมตึมต่อละบัด
หมดคนละน้ำ
คักคักคักเอ้ย มาจง เป็นไงแล้วเนี่ยไหวบ่ไหวบ่
คนตายกันรถวะ
<laughs> คนตายก็รถเด้อพี่น้องมันแดดเนาะ มันแดดเด้อนี่ โอ้ยปวดเตอถอยเสียไหม พูดอะ บักเจ้าเลยบึ๊บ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 เด้อพี่น้องถอยเสียแล้ว <laughs> เอ้ย เนี่ยมันบ่มีน้ำมันโน่นเด้อน่ะ มันก็สิได้คมหางซะก่อน เนี่ยลงมานี่มันลงมานี่มันมีน้ำเด้อบัดนี้ ข้าก็เป็นเด้อพี่น้อง หมุนลงติวติวติวฮอดที่เหลียงข้าเป็นแต่ไม่มางัดขึ้นคือกันนั่น ตะกี้ของผมบักข้าดูกันตั้งแต่สมัยบ่ทันได้ใส่รถใหญ่ก็ใส่จังซี่ล่ะ ข้าแบบคือกันข้าคือรถใหญ่สมัยซุมื้อคือกัน ไต่ขึ้นก็ไม่ก็เจียงนึงไปรอๆต้นไม้กินตะขาบไต่งึมงับงับขึ้นลมทวนหมดเลย <laughs> ว่าเคยไต่หลายเที่ยตึกขวบตึกนั่นของผม ปรับผาน ปรับผานอยู่ดาก ทุกคน โอ้ยมันบังน้ำหมดละบัด อีกแล้วอีกแล้ว โอ้บังหันมันเลิกเด้อเพียงว่า หกขาคนมาเด้อบ่ทัน มาเพิ่นว่าสิไถให้เด้อเนี่ย ไถมันบ่เนี่ยไถมันบ่เนี่ย นั่นน่ะ เฮ้ย เพิ่นสิไถให้อยู่เนี่ยให้เพิ่นไถให้บ่ <laughs> เอาไว้เดี๋ยวเพิ่นจอดเบิ่งเนี่ยเพิ่นสิไถให้อยู่เนี่ย โอ้ เออ เพิ่นสิไถให้อยู่น่ะ เพิ่น เจ้าเสียเพิ่นไถบ่
ฮะ
เพิ่นสิไถให้อยู่ เจ้าเสียเพิ่นไถบ่
จังบ่กล้า
แล้วล่ะเพิ่นจอดเบิ่ง เพิ่นสิไถให้อยู่
เพิ่นไถเลย ไถบ่ล่ะ ไถอ่ะ เอา ของไงอะ ไถเลยน่ะ บ่กล้า
เว้าหยอกกันเด้อพี่น้อง
ไถสิ
เว้าหยอกกัน เว้าหยอกกันเด้อพี่น้อง เพิ่นไม่ เพิ่นบ่กล้าลงก็มันดินแหน มันดินลม <laughs> ยันออกอะ เออ <laughs> เอาแล้ว
บ่ติดฐานมันใหญ่ดอก เพื่อของไทยอ่ะ อยากไถอ่ะ ไถให้นะ ไถคนละส่วน ไถคนละดอก
โอ้ย ปวดทั้งเดียว ปวดทั้งเดียว
ไถมันใหญ่เด้